Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
What Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
พอยัง
พี่ทาม
Happy birthday อีกหนึ่ง
พอแล้ว
Happy birthday อีกครั้งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
อ่ะ โอเค
Happy birthday
Birthday to you
to you
Happy birthday
พี่ทาม Day
แม่จะไม่เข้าใจ
Day to you
จะพูดอะไรกันเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
Happy birthday
Happy birthday
พี่ทำจะฟังคำอื่นแล้ว ทำอื่น
Happy birthday to you
ไม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย ไม่เข้าใจเลยพี่ทำพูดภาษาอื่นแล้วไม่เข้าใจเนี่ย
ที ม โอเคอ่ะน้องทีมร้องคนเดียวเดี๋ยวแม่ตบมือให้
ไม่ต้องพูดช่วยกันพี่ทำพูด
โอเคหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะ
Happy birthday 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 พี่ทาม
อ่ะขอให้พี่ทามเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
พี่ธามอธิษฐาน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งน้องทีมให้พี่ทามเขาตอบก่อนอ่ะ
ทำไมของพี่เนี่ย